สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็พบกับท่าน ตามเวลานัดหมายครับ ทุกวันจันทร์เวลา 15:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับ วันนี้ทีมงานของเราจะพาท่านไปกราบหลวงพ่อสุรเสียง ปัญญาวชิโร แห่งวัดป่าเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม พระดีที่น่ากราบไหว้อีกรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของมหาชนทั้งในและนอกประเทศ เรื่องราวของท่านจะเป็นไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคม ที่รุมเร้าอยู่ในทุกผู้คน การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหาทางออกและการผันเปลี่ยนชีวิตไปสู่สิ่งที่คาดหวังว่าจะดีกว่า ก็ซ่อนลึกอยู่ในจิตใจอย่างยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ ปัญหาทางสังคมที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆจากสภาพจิตใจที่แปลกไปกว่าเดิมทั้งสิ้น พระพุทธศาสนามีเป้าหมายยึดหลักมุ่งสอนให้ทุกชีวิตนั้นมีความสงบสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอื้ออำนวยเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน โดยหลักธรรมะ คือการมีธรรมชาติเป็นตัวแปรนำชีวิตทั้งหลายให้อยู่ร่วมกันได้โดยสันติวิธี แต่อย่างไรก็ดีในทางปฏิบัติ พุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าพุทธศาสนิกชนที่มีแนวทางที่แตกต่างกันออกไป เพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายสูงสุดในที่เดียวกัน โดยไม่ขัดต่อหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการรู้ดีรู้ชั่วด้วยวิจารณญาณแห่งตนนั้น ย่อมหมายถึงการบรรลุธรรมะอย่างสามัญโดยไม่ต้องสงสัย วันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน ขอนำท่านผู้ชมมายังจังหวัดมหาสารคาม มากราบพระสงฆ์ดีที่น่าเคารพบูชา เป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียง หลวงพ่อสุรเสียง หรือที่ชาวบ้านมักจะเรียกท่านว่าหลวงเตี่ยสุรเสียง แห่งวัดป่าเลิงจาน ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม
หลวงเตี่ยเป็นคนสิงห์บุรี ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เกิดอยู่ใกล้ๆ หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญก็อยู่สิงห์บุรีใกล้กัน หลังจากนั้นแล้วหลวงเตี่ยได้เรียนหนังสืออยู่ โรงเรียนอนุสนชัยบูรณ์ที่ตลาดบ้านแป้ง ตำบลบ้านแป้งนั้น อายุถึง 11 ปีจบป.4 สมัยนั้น หลังจากนั้นแล้วก็ได้เข้ากรุงเทพทำงานอยู่ในกรุงเทพ
ทีมงานรายการเปิดบันทึกตำนานได้มีโอกาสกราบนมัสการหลวงพ่อสุรเสียง ปัญญาวชิโร จึงได้ทราบว่า เดิมทีนั้นหลวงพ่อเป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี เป็นลูกของคุณพ่อเปงติ่งและคุณแม่เปี่ยมแซ่เตี๋ย มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 7 คนด้วยกันมีชาย 3 คนและเป็นหญิง 4 คน ท่านเป็นคนที่ 3ท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2483 เรียนหนังสือที่โรงเรียนอนุสนธิชัยบูรณ์ที่ตลาดบ้านแป้ง ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี อายุได้ 11 ปีก็จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาทำงานใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร โดยทำงานในอู่รถ เป็นช่างเคาะ พ่นสี จนกระทั่งในเวลาต่อมาท่านก็ได้เปิดอู่ทำด้วยตัวของท่านเอง แต่ก็ทำได้ไม่นานก็เกิดมีเหตุไฟไหม้อู่รถของท่าน ท่านก็เลยต้องย้ายไปเปิดอู่ใหม่ที่สุทธิสาร แต่ก็เปิดกิจการได้ไม่นานก็เกิดไฟไหม้อีก จึงไปเปิดอู่แห่งใหม่แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ท่านจึงได้หันเหชีวิตไปทำธุรกิจรับถมดินถมทราย ครั้นในปีพ.ศ. 2527 หลวงพ่อสุรเสียงกับเพื่อนสนิทท่านหนึ่งก็ได้ชวนไปปฏิบัติธรรมที่วัดหินหมากเป้ง ตำบลพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และที่วัดบ้านหมากเป้งนี้ท่านก็ได้พบกับความสุขเป็นที่สุด จึงขอบวชกับหลวงปู่เทศเทศรังสี โดยมีหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิชัยวัฒนกิจ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ชุมพลอติพโล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2527 เมื่อได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วกลับรู้สึกถึงความสงบได้พบกับความสุขจากการภาวนา ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสุขอื่นใดเท่ากับความสงบเป็นไม่มีหลวงพ่อสุรเสียงจำพรรษาที่วัดหินหมากเป้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 จนถึงปีพ.ศ. 2531 ตลอดเวลาที่จำพรรษาอยู่นั้นก็ได้อุปถากหลวงปู่เทศมาโดยตลอด เป็นพระที่หลวงปู่เทศให้เข้าไปดูแลในบนดบดูข้อวัตรปฏิบัติอุปถากในเวลากลางค่ำกลางคืนจนถึงเช้าเป็นชุดแรก เรื่องราวของหลวงพ่อสุรเสียงยังมีอีกมาก ท่านผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามรายการเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ
สนับสนุนโดย โรงงานน้ำปลาไทยตราปลาหมึก ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ท่านกำลังชมรายการเปิดบันทึกตำนานหลวงพ่อสุรเสียงแห่งวัดป่าเลิงจานตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ไม่ได้คิดว่าบวชที่จะอยู่นานขนาดนี้ พอบวชไปบวชไปแล้วก็ความสงบที่เราได้มาเงินทองที่สมัยเราเปิดอู่รุ่งเรืองคืนหนึ่งใช้จ่ายคืนละ 5,000 ไม่หมดไม่กลับนั่น สมัยนั้นเที่ยวเตะกันอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เรามีความสุขเกิดจากการภาวนาแล้วมันสงบได้เนี่ยมันหาไม่ได้เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นใดเท่าความสงบเป็นไม่มีโยมเอ้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงพระพุทธเจ้าเรามีปราสาทสามฤดูยังมีความสุขไม่เท่ากับการบวชท่านจึงมาบวชเมื่อบวชแล้วท่านมาเห็นความสุขตรงนี้ท่านจึงได้บวชอยู่ต่อมาจนเป็นพระพุทธเจ้า
ต่อมาในปีพ.ศ. 2532 ได้ขอข้อวัตรปฏิบัติกับพระอาจารย์แบนวัดดอยธรรมเจดีย์1 ปีแล้วกลับมาที่วัดหินหมากเป้งแล้วหลวงปู่เทศก็ได้ให้หลวงพ่อสุรเสียงไปช่วยงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งพระครูสังฆรักษ์ทองพูนปุญญกาโมได้จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้านนาดบ้านต้อนตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อไปแล้วพระครูสังฆรักษ์ทองพูนก็ได้ไปเรียนธรรมกถึก ที่ศูนย์อบรมพระธรรมกถึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัดบึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ได้ชวนหลวงพ่อสุรเสียงไปเรียนธรรมกถึกรุ่นที่15ด้วยกัน จากนั้นหลวงพ่อสุรเสียงจึงได้จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้านนาดบ้านต้อน แล้วก็ร่วมกันสร้างวัดศรีละวัน ซึ่งต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดกกไม้แดง เพราะว่ามีป่าไม้แดงจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นวัดแรกที่หลวงพ่อสุรเสียงท่านได้สร้างเอาไว้ ต่อมาท่านได้สร้างศาลาขึ้นมาหนึ่งหลังชื่อศาลาพุทโธ
ไปหินหมากเป้งแล้ว หลวงปู่ก็ใช้ให้มาอยู่ที่กาฬสินธุ์ไปช่วยงานกาฬสินธุ์ก็มีสร้างวัดไว้หนึ่งหลังชื่อวัดศรีละวันแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าพอได้ขออนุญาตแล้วเขาจะใช้ สถานที่เป็นชื่อวัด วัดกกไม้แดงตอนนั้นมันมีไม้แดงเยอะเป็นป่ากกไม้แดงเขาเลยใช้ชื่อวัดกกไม้แดงอันนี้เดี๋ยวนี้เป็นวัดที่หลวงเตี่ยไปสร้างไว้ในครั้งแรกเลย พอสร้างขึ้นมาแล้ววัดที่สองเจ้าคุณวัดประชาบำรุง ก็ได้มา ขอกับหลวงปู่อยากจะให้วัดนี้เป็นวัดกรรมฐานเลยขอให้อาตมานี้มาอยู่อาตมาก็เลยมาตามคำสั่งของหลวงปู่หลวงปู่เทศท่านบอกให้มาช่วยงานท่านเพราะอาตมาเป็น ฐานาพระครูฐานาพระครูสังฆลักษณ์ของพระราชวิญญาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเดิม หลวงปู่ท่านก็เลยบอกควรไปช่วยท่าน
ตอนสร้างนั้นมีปัญหามาก หลวงปู่ผง จึงได้ไปขอพระครูฐานานุกรมจากพระราชวิญญาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นพระครูสังฆรักษ์สุรเสียงปัญญาวชิโร ปัญหาต่างๆจึงหมดสิ้นไป จึงได้สร้างวัดจนแล้วเสร็จ มีศาลา มีกุฏิสงฆ์ มีฐานที่พักปฏิบัติธรรมของญาติโยม และในเวลาต่อมาท่านก็ได้ไปเรียนหลักสูตรครูสอนปริยัติธรรมชั้นต้นที่วัดดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ และได้มาศึกษาต่อจนจบพระสังฆาธิการรุ่น 19 ที่วัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อสุรเสียงศึกษาจบนักธรรมตรีโทเอกในปีพ.ศ. 2528 ถึง 2530 ตามลำดับตลอดเวลาหลวงพ่อสุรเสียงท่านไม่ยอมหยุดนิ่ง ในเวลาต่อมาท่านก็ได้สร้างวัดที่สองขึ้น คือวัดประชาบำรุง ซึ่งวัดนี้เป็นวัดกรรมฐาน จากความดีของหลวงพ่อสุรเสียง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามจึงได้มีหนังสือไปขอตัวหลวงพ่อสุรเสียงจากหลวงปู่เทศ และหลวงปู่เทศ จึงได้บอกหลวงพ่อสุรเสียงว่าควรจะไปช่วยงานท่าน เพราะว่าเป็นพระฐานานุกรมของหลวงพ่อสุรเสียง ดังนั้นท่านจึงได้สร้างวัดโนนแท่น เนื่องจากได้รับมอบที่ดินมาจากโยมท่านหนึ่งจำนวน7ไร่3งาน69ตารางวา หลวงพ่อสุรเสียงจึงได้มาสร้างศาลาธรรมโมสร้างกุฏิกรรมฐานพร้อมที่พักของญาติโยมอยู่ที่วัดโนนแท่นเป็นเวลา3ปี และได้รับตราตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโนนแท่น เป็นพระครูปลัดสุรเสียงและมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่ชมโฆษณาจากทางรายการเปิดบันทึกตำนานกันครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยไชน่าทาวน์คอนโด ถนนรามอินทราซอย 8 ผ่อนคุ้มกว่าเช่า เข้าอยู่ได้ทันที
หลังจากที่หลวงพ่อสุรเสียงท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนแท่นเป็นเวลา3ปีท่านจึงได้ย้ายมาพำนักอยู่ที่วัดโพธิชัยยารามซึ่งเป็นวัดร้างเก่าแก่ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกริมฝั่งเลิงจานบ้านโนนหัวฝายตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมีเนื้อที่30ไร่เศษ ในอดีตมีพระธุดงค์มาพำนักอยู่ชั่วคราวแล้วก็จากไป บางครั้งที่วัดแห่งนี้ก็ว่างขาดพระสงฆ์อยู่จำพรรษา จนกระทั่งปีพ.ศ. 2534 พระครูประนอมได้มาอยู่จำพรรษาถึงปี 2536 พอดีปีพ.ศ. 2537 ก็ขาดพระสงฆ์อยู่จำพรรษาอีกชาวบ้านจึงได้ไปหาหลวงพ่อสุรเสียงที่วัดโนนแท่น หลวงพ่อสุรเสียงก็เลยส่งพระสุรัตน์ไปอยู่จำพรรษาพร้อมคณะสงฆ์และสามเณร ครั้นในปีพ.ศ. 2538 ก็ไม่มีพระอยู่จำพรรษาอีก หลวงพ่อสุรเสียงก็เห็นว่าเป็นวัดเก่าแก่จึงคิดสร้างศาลาสังโฆโดยท่านได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่สร้างเสนาสนะต่างๆขึ้น จึงขอซื้อที่ดินจำนวน7ไร่จากชาวบ้านซึ่งเดิมเป็นเขตป่าช้าของวัดแต่ชาวบ้านมาจับจองจนเหลือเนื้อที่เพียง13ไร่เศษ จากเดิมเนื้อที่ดินของวัดมีกว่า30ไร่ ท่านจึงได้สร้างกุฏิพร้อมห้องน้ำห้องส้วมจนเสร็จสมบูรณ์ซึ่งปัจจัยทั้งหลายก็ได้จากศรัทธาของประชาชนทั่วไปที่มีความเคารพและศรัทธาในตัวของหลวงพ่อสุรเสียงทั้งนั้น และหลวงพ่อสุรเสียงท่านก็ได้อยู่จำพรรษาที่วัดนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2538 มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ วัดโพธิชัยยารามนี้ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดป่าเลิงจาน
ครั้งแรกชื่อวัดศรีละวันเดี๋ยวนี้เป็นกกไม้แดงนั้นชื่อสร้างศาลาหลังที่หนึ่งชื่อว่าศาลาพุทโธ ศาลาทางที่สองสร้างที่วัดโนนแท่น ศาลาธัมโม อาตมาตั้งใจจะไปอยู่แห่งละ3 ปี 3 ปีก็ไปอยู่ที่โนนแท่นได้3 ปี แล้วก็ออกมาอยู่วัดนี้วัดนี้เป็นวัดร้างวัดเก่าแก่แต่เป็นวัดร้างและอาตมาก็เลยได้มาสร้างศาลาเสนาสนะต่างๆก็เลยใช้ชื่อว่าศาลาสังโฆ ทำไมจึงชื่อศาลาพุทโธธัมโมสังโฆความคิดของอาตมาเหมือนคนใส่ออมสินเรามีถังออมสินถ้าไม่เคยบริกรรมไม่เคยนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันจะมีเงินไหมแต่เรานึกพระพุทธเจ้าทีเหมือนเราใส่ไว้บาทหนึ่ง นึกถึงพระธรรมใส่ไว้บาทหนึ่งนึกถึงพระสงฆ์ใส่ไว้บาทหนึ่งเราใส่บ่อยๆไม่รู้ตัวเนี่ยนะเรามาวัดอ้อศาลาพุทโธเรามาวัดอ้อศาลาธัมโมมาวัดนี้ก็ศาลาสังโฆเราใส่ออมสินลงไปทุกขณะ นี่แหละให้เขาบริกรรมโดยไม่รู้ตัวให้เขาได้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยไม่ต้องบอกเขาเขาก็จะอ่านเองโอศาลาพุทโธศาลาธัมโมศาลาสังโฆ
ปัจจุบันหลวงพ่อได้รับการเสนอจากเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พระราชวิญญาภรณ์ ให้หลวงพ่อสุรเสียงได้เป็นเจ้าคณะอำเภอกันทรวิชัย และยังคงดำรงตำแหน่งมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้อาตมาก็เลยมาอยู่ที่นี่เกิน3 ปีตามความตั้งใจเพราะจะสร้างเจดีย์4 ภาคเป็นยุค IMF พอดีลุงเตี่ยก็เลยต้องหยุดตรงนี้ไว้ก่อนเอาเงินมาสร้างศาลาหลังนี้ประมาณ 600,000 บาทเพราะมีข้างล่างเก็บของข้างบนนี้เราก็จะไว้รับแขกผู้ใหญ่ลุงเตี่ยก็นอนไว้ห้องหนึ่งแล้วไปสร้างห้องที่รับรองโยมเดี๋ยวไปถ่ายดูถ่าย
และณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับคำพรอันประเสริฐเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวจากหลวงพ่อสุรเสียงปัญญาวชิโรแห่งวัดป่าเลิงจานบ้านโนนหัวฝายตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยพร้อมเพรียงกัน
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ได้ฟังธรรมในวันนี้ ด้วยบุญกุศลที่อาตมาสั่งสมมาแล้วทั้งหมด จงมารวมกับบุญกุศลที่ญาติโยมได้ฟังธรรมในวันนี้ ขอให้จำไว้อย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่เป็นอะไร ไม่ใช่อะไร แต่เราอยู่ใน สมมุติทางโลกเราก็ใช้ไป สิ่งที่เราจะได้คือความสุขกายสุขใจ ตลอดปี 2545 และตลอดไปขอให้ญาติโยมเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวและพรอันประเสริฐที่หลวงพ่อสุรเสียง ปัญญาวชิโรแห่งวัดป่าเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมอบเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับรายการเปิดบันทึกตำนานของเราจะพบกับท่านทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 3:30 นทางททบ 5 แห่งนี้วันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานเปิดบันทึกตำนานและผมวิชิตปิยะกุลวัฒน์สวัสดีครับ